สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ รุ่น ที ซี ขีด สองห้า ดี หนึ่งศูนย์ เอ เอช นะครับ อาการ ไม่มีภาพนะครับ บางครั้งเปิดมีภาพแล้วดับครับ มีแต่เสียงสะอึกครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับ นี่ครับวงจรข้างในนะครับ ลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้รุ่นเก่าครับ อาการหลักๆของมันก็จะอาการนี้อยู่แล้วครับ ส่วนมากเกิดจากอะไรเสื่อมนะครับ ถ้าช่างคนที่เคยทำก็จะรู้ครับ มองออกเลยว่าจะเป็น C ส่วนจุดหลักๆวิธีสังเกตง่ายของการเปลี่ยน C นะครับ การตัดของมันจริงมันจะอยู่แค่ช่วงนี้ครับ ตัวเล็กนี่ครับ แล้วเราดูครับ นี่คราบน้ำยา C นะครับ นี่ครับพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลองดูครับตัวไหนมันเน่า แต่จริงตัวนี้ต้องเปลี่ยนออกนะครับ เนี่ยสองตัวตัวดำๆครับเนี่ย ดูค่าเท่าไหร่ แล้วก็ ตัวนี้ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ส่วนมากจะเสียตัวดำนะครับ ส่วนมากนะ แล้ววิธีสังเกตก็แค่ดูตรงแผ่นวงจรตัวไหนมันมีความเปียกชื้นนะครับ ก็คือน้ำยามันซึมออกจากตัว C นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวดำด้านในนะชอบชอบตัวตัดครับ เปิดแล้วตัดเปิดแล้วก็คือตัวนี้ครับ ก็ยังไงก็ดูบริเวณรอบๆ เน้นตัวเล็กครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเป็นไรครับ ตัวนี้ก็ตัวดำครับเนี่ย ตัวดำจะปล่อยน้ำยา อันนี้ก็ดำตัวดำแต่เราก็ดูบริเวณนี้ด้วยครับ ดูอันนี้ด้วยก็ดี จุดหลักของการเปิดแล้วตัด เปิดแล้วมีแต่เสียง ก็จะเป็นแค่ซีแล้วก็ล้างวงจรให้สะอาดนะครับ ตัวนี้ก็มันก็เป็นบางครั้งครับที่จะมีเราก็มองดูครับฝั่ง supply ตรงนี้ ตัวสี เอ่อน้ำเงินสีฟ้าอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะเป็นตัวดำเน้นเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนครับเราจะมาลองเปิดดูว่าใช้ได้ไหม ก็ สามจุดนะครับ เท่าที่ผมมองคือชุดนี้ชุดหนึ่งครับ ชุดตรงนี้ชุดหนึ่งครับ เนี่ย C แถวนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดตรงนี้แล้วก็ล้างวงจรให้สะอาดครับ ทั้งทั้งด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนกับด้านล่างครับ เพราะมันจะซึมครับ มันจะเป็นสื่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ C แปดแปดแปด นะครับ ใส่ร้อยไมโคร สิบหก โวลต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ เพราะมัน หกจุดสาม โวลต์ C แปดแปด ก็ทำการเช็ดครับสำลีทุบเช็ดเช็ดรอบๆหน่อย แต่บางเครื่องก็ต้องเป่าลมร้อนนะครับ เพื่อจะไล่ความชื้นที่ฝังเข้าไปในปิ้นไม้ออกไป ก็ถ้ามีเครื่องเป่าลมร้อนก็จะดีด้วยครับ บางครั้งเช็ดอย่างเดียวก็ไม่หายชื้นนะครับ หายลีกนะครับ ตัวนี้ครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับเนี่ย C แปดแปดร้อยไมโครนะครับ สิบหกโวลต์ ของเดิม หกจุดสาม ครับ ใส่ สิบหก ไปเลย แล้วตัวด้านในเนี่ย C สี่สามศูนย์ สามสิบสามไมโคร ส่วนมากก็จะมี ห้าสิบ โวลต์ แล้วก็ใส่ ห้าสิบ โวลต์ไปเลยครับ ที่ตัวด้านในนะอย่างที่ลอยๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ตัวครับ ตัวดำๆเนี่ย อันนี้ก็เช็ดก่อนครับ ตัวนี้ขาไม่เป็นไร ก็คือต้องเช็ดออกครับ เดี๋ยวตัวนี้จะมาดูดอีกทีหนึ่งครับ ทำดีเลย อันนี้ก็ร้อยไมโครนะครับ ร้อยไมโคร โวลต์นะครับ ทั้งหมด ตัวนี้ก็สิบหก ตัวนี้ก็สิบหก ตัวนี้สามสิบสามไมโคร ตัวอยู่ตรงกลางตัวใหญ่ นี่สามสิบสาม แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นร้อยไมโคร เดี๋ยวผมต้องแกะดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ต้องเช็ดเป็นด้วยครับ อันนี้ยังไม่เช็ด นี่นะครับ C ที่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นร้อยไมโครนะครับ ยี่สิบห้าโวลต์ของผม ใส่ยี่สิบห้าโวลต์ทั้งหมดครับ ยี่สิบห้าโวลต์ ตรงนี้ก็ยี่สิบห้าโวลต์ ตรงนี้ก็ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ยังไม่ได้บัตรกีนะครับ ตรงนี้ก็สามสิบสามไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ยังไม่ได้บัตรกีแล้วก็ทำการเช็ดล้างปิ้นนะครับ ข้างบน ข้างบนเดี๋ยว อันนี้ผมยังไม่ได้เป่าฝุ่นนะครับ เดี๋ยวค่อยเป่า ก็คือเช็ดล้างเสร็จเดี๋ยวก็จะบัตรกีแล้วก็เปิดลองดูครับว่าจะติดไหม เปลี่ยนทั้งหมดผมเปลี่ยนไปสี่ตัวนะครับ โอเคครับผม หลังจากใส่และบัตรกีเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะฉีดไอ้ที่เยิ้มๆเนี่ยผมฉีดสเปรย์ทับไปอีกทีนะครับ เพื่อให้สเปรย์นี่มันไป ไล่ความชื้นหรือกันการเป็นสนิมของขาไหลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ล้าง volume ครับ ล้างสวิตช์ไม่ใช่ล้าง volume ครับ ล้างพวกสวิตช์แล้วก็ฉีดสเปรย์เข้าไปตามจุดที่มันซึมปล่อยน้ำยาออกมานะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กครับ แล้วมาลองดูกันครับว่าจะติดหรือเปล่าครับ ของเดิมคือ ไม่ติดนะครับบางครั้งติดก็ดับแล้วก็มีเสียงเหมือนไฟสะอึกครับ เสียงซ่าแล้วก็ดับ เสียงซ่าก็วูบดับวูบดับนะครับ โอเค มัน มันตัวนี้มันเป็นหลายอาการนะครับ บางครั้งก็เอาง่ายๆว่า ตีเหมารวมไปเลยคือไม่ติดส่วนมากจะเป็น C แค่นี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วไปดูหน้าเครื่องครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ ไฟ ไฟแดงติดแล้วครับ จะมาดูหน้าจอนะครับ เนี่ยครับ ติดแล้วนะครับ ก็สรุปว่าก็เป็นแค่ที่บอก C สี่ชุดนะครับ สี่ตัวนะครับ ร้อยไมโคร ผมใส่ยี่สิบห้าโวลต์สามตัวอีกตัวหนึ่ง ใส่ สามจุดสาม ไมโครห้าสิบโวลต์ครับโอเคครับผมคงไม่บอกตำแหน่งนะครับดูตามคลิปเอาครับแล้วก็ เปลี่ยนได้เลยครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดแบบที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับยอดฮิตหมายถึงอาการหลักเลยครับคือประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากก็มีจ่ายไฟเสียแต่ส่วนมากจะเจอเจอ C แค่นี้ครับเจอบ่อยสุดครับ ก็โอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนครสไตล์เล็กกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมคงไม่ได้ต่อภาพเพราะเดี๋ยวจะ เป่าเฟือกับประกอบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม